เขาจะถูกโค่นล้มลง
Movie stars here and
ครับ ก่อนที่จะ
athletic stars
มาชมการชกกันต่อไปเดี๋ยวชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ
Gene Hackman,
พลาซ่า แอตแลนติกซิตี้กัน
undoubtedly, and I think
ต่อไปนะครับ
we might even want to term it a miracle.
ก็ขอเรียนให้ท่านผู้ชมทราบถึงสถิติการชกของจอร์จโฟร์แมนต่ออีกสักหน่อยนะครับ
He's a punching preacher, and I think that if George wins tonight, there will be many people who consider it a miracle.
หลัง จากที่เรียนค้างเอาไว้ หลังจากที่โฟร์แมนชนะน็อกเคนนอตันแล้วนะ
There seems to be a strange
ครับก็อย่างว่า คือเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักมวยที่
mass hysteria has overtaken the country
ไม่น่าจะมีใครโค่นล้ม ลงได้ในช่วงนั้นนะ
as far as George Foreman's chances of winning.
ครับ แต่ทว่า
It seems that as we get closer to fight time, there's more people that are picking King George.
ก็โฟร์แมนก็ต้องมาพบกับสัจธรรม นะครับ ที่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ
I can't think of any really
เพราะว่าโฟร์แมนนั้นมาขึ้น ป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 3 กับ
good reason for it other than he's a real swell fellow.
มูฮัมหมัดอาลีนะครับการชกมีขึ้นที่คินซาซาประเทศแซอี
If you're a boxing purist and you follow the sport,
ในทวีปแอฟริกาวันที่ 30 ตุลาคมปี 1974
there really is no way that you cannot pick
ก่อนหน้าการชกนั้น โฟร์แมนเป็นต่ออาลีอยู่ถึง
Holyfield in the way I see the fight.
3-1 แล้วก็ไม่มีใครคิดนะครับ
It would be very, very difficult to visualize George Foreman winning this fight unless some bizarre accident was to occur.
ว่าอาลีจะ สามารถรอดพ้นจากกำปั้นของโฟร์ แมนไปได้ เนื่องจากว่าก่อนหน้าที่จะทั้งคู่จะมาพบกันนั้นนะครับ โฟร์แมนได้สร้างสถิติชนะน็อก
Like Evander
คู่ต่อสู้นะ
gets his foot stuck in the water bucket before he comes out for the first round.
ครับ 8 รายติดต่อ กันภายในเวลาไม่เกิน 2 ยกนะครับ
But I really can't see it.
แต่ว่าอาลีก็ใช้ แผนการชกที่เรียกว่าเหนือเมฆนะ
The fact that this is a multi-million-dollar fight
ครับคือ
with tremendous interest worldwide
ยืนพิงเชือกนะครับ หลอกให้โฟ ร์แมนต่อยจนหมดแรง
just goes to prove that
โดย อาศัยเชือกนะ
boxing isn't supported by the purists.
ครับ
It's supported by the general public, and perhaps they know something we don't.
โยกเชือกไป มาทำให้ น้ำหนักผ่อนน้ำ หนักหมัดของ โฟร์แมนให้หนักเป็นเบา
Some of the sports celebrities in the crowd.
แล้วก็ จนถึงยกที่ 8 เมื่อโฟร์แมนหมดแรงแล้วนะครับ อาลีก็ รัวถล่มเข้าให้ชุดใหญ่
Dr. J,
Dr.
ถึง
J,
โฟร์แมนหงายเก๋งลงไปนอน
76.
a real class act on and off the court.
กรรมการนับ 10 แพ้น็อกไปอย่างพลิก ความคาดหมายที่สุด โฟร์แมนต่อมาก็ขึ้นชกอีกหลายครั้งนะครับ ก่อนที่เขาจะแขวนนวม
I think the color guard is coming down with the American flag.
โดย การปราชัย ต่อจิมมี่ยังนะครับ โฟร์แมนเคยให้
We must be getting close to the national anthem.
โจฟราเซีย แก้มือ ครั้งหนึ่งและโฟร์แมนก็ชนะน็อกใน
19,000 people, a gate of $11 million, the biggest pay-per-view audience in history throughout the world,
ยกที่ 5 และหลังจากที่โฟร์แมนไปเป็น นักเทศอยู่ ถึง 10 ปีเต็มๆ นะครับโฟร์แมนกลับมาชกแล้วก็ส
brought to you by TVKO International Broadcasting.
ร้างสถิติชนะ 24 ครั้งติดต่อกันนะครับ เป็นชนะน็อกเอาท์ถึง 23 ครั้ง
Co-promoted by Main Event
แต่ทว่าปัญหาก็คือโฟร์แมนนั้นเลือกแต่
Frank. The Battle of the Ages, just moments away.
นักมวย ประเภทที่เรียกว่าหมูเนื้อแดงนะครับมาขึ้น เขียง
I think when
คือนัก มวยประเภท
that bell rings, Dick,
รุ่น cruiserweight นะ
everybody's going to be on the edge of their
ครับบางรายก็มีสถิติการชกแพ้
because
มากกว่าชนะมาชก
even those among the so-called experts that are picking Evander Holyfield, there's always that little bit of doubt when you have a
จะมี ระดับของจริง ที่โฟร์แมนเคยชกด้วยก็ เห็นจะได้แก่ เจอรี่ คูนี่นะครับ The Great White Hope ความหวังของ
fighter that has the punching power of George Foreman.
คนขาวนะครับในอดีต
I love Foreman's quotes.
ซึ่งเคยแพ้
He has so many good ones.
TKO ต่อรารี่โฮมแล้วหน
One is,
หนึ่ง
you've got to have faith, but you've got to have a good right hand.
โฟร์แมน นั้นโดนฮุกซ้ายของคูนี่เข้าไปก่อนนะครับในยกแรก
<laughs>
ถึงกับ
And a good left, that helps too.
เข่าอ่อนเลยทีเดียวแต่ทว่าเขาก็สามารถสำแดง
That's right.
พลังหมัดไล่ทุบ
Someone asked him about mandatory retirement age for boxers,
คูนี่นะครับร่วง 2หนแล้วก็ชนะน็อกไปในยกที่
and he said, 65.
2 อย่างง่ายดาย
<laughs>
แต่ทว่า ครั้งนั้นคูนี่ก็เป็นนัก
He has been good for the sport, and it has been a miraculous comeback for him.
มวยที่ เรียกว่า เรื้อเวที มาเป็นระยะเวลานานหลายปีทีเดียว
To George tonight. And
หลังจากนั้นโฟร์
Evander
แมนก็มาพบของจริงอีกหนหนึ่งก็คือ เอลดิสันโรดิ
Interestingly, we pointed out earlier, too, Nigel, that both fellows
เกสนะครับอดีตดาวรุ่ง ซึ่งเป็นนักมวยเฮฟวีเวทแท้ๆชาวบราซิล
are Olympians. Holyfield, a bronze medalist in '84, Foreman a gold medalist
และก็โฟร์แมนก็สามารถทุบโรดิเกส ดิ้นไปในยกที่ 2 อีกรายหนึ่ง
in '68. Now, I think we tend to forget That George won a gold medal
ส่วน ทางด้านโฮลิฟิลด์นะครับ
in Mexico in '68.
วันนี้ จะต้องขึ้นเวที
Well, I think those that are old enough to watched that on television or been lucky enough to have witnessed it
ด้วยน้ำหนักที่ เบากว่าโฟร์ แมน จากการชั่งอย่างเป็น ทางการ 2 วันก่อน
won't remember when George paraded around the ring
49 ปอนด์ ซึ่งไม่ทราบว่ามา 2 วันที่ผ่านมานี้
the American flag.
น้ำหนักทั้งคู่จะ
And I think that was the first thing that really imprinted him on the minds of the public.
เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ แต่ก็คงจะ ความห่างก็ คงจะไม่
And there are many people that claim they saw that flag into George's hand,
ใช่น้อยนะ ครับอาจเผลอๆอาจจะเพิ่มขึ้น กว่ามาก กว่า 50 ปอนด์ด้วยซ้ำไปเพราะว่า
but George said he had it in the pocket of his robe all along.
โฟร์แมนก็คงจะกินบำรุงอย่างเต็มที่สำหรับ 2 วันที่ผ่านมา นี้
George, when he ended his career, his last fight,
โฮลิฟิลด์นั้น
when he lost to Jimmy Young,
สถิติการชกของเขานะครับ ก็เคยเรียนให้ท่านผู้ชมทราบไปทีนึงแล้วชนะรวดมา
said he experienced a religious conversion in the locker room following that fight,
25 ครั้งนะครับ เป็นการชนะน็อก
and he became a minister.
21 ครั้ง
And he has gone on to
สถิติการชกในรุ่นเฮฟวีเวท ของ
work with youth
โฮลิฟิลด์นะครับ
in the Houston area.
เขาชกในรุ่นเฮฟวีเวททั้งหมด 7 ไฟ
He's minister of the Church of the Lord
ท์ เริ่มไฟท์แรกนะครับน็อกเจมส์ทิลิสในยกที่
Christ Houston, and has the George Foreman Youth and Community Center.
8 นะครับ แล้วก็จากนั้นก็มาชนะน็อก
Is that Merv?
พิงลอนโท มัสอดีตแชมป์โลกอีกรายในยกที่ 7 ชนะน็อกไมเคิลโด
That's Merv and four sisters.
That Zaza?
กนะครับ ก็เป็นอดีตแชมป์โลกของ WBA เหมือนกันในยกที่ 10 ชนะน็อกเอดิสัน
And Merv had on a very sporty tie there.
โรดิเกสนะครับยก 2 ซึ่งเป็นยก
His casino is just down the boardwalk.
เดียวกับที่โฟร์แมนน็อกโรดิเกส
Well, you know, an event
So he's slumming here
ต่อมาก็ ชนะ
<laughs>
tonight.
TKO ชนะแตกอเล็กซ์
like this
จวดในยกที่
helps everybody in Atlantic City, from the guy that sells hot dogs out on the boardwalk
8 แล้วก็ ก่อนที่จะขึ้นชิงแชมป์กับ เจมส์ดักลาสนั้นโฮลิฟิลด์
to all the casinos.
ก็น็อกซีมุสแมคโดนัล
It's an event that stretches
ในยกที่ 4 สถิติการชกในรุ่นเฮฟวีเวทโดยชนะน็อกเอาท์รวด 7 ครั้งติดต่อกัน
the length of the boardwalk and beyond. I think that one of the really interesting things about George Foreman as a former champion is something that he likes to remind us about is that
นี้ โดยเฉพาะครั้งสุดท้าย หมัดควบขวานะครับ เพียงหมัดเดียว ที่ ส่งเอาเจมส์ดักลาสร่วงลงไปนอนฟัง
he's one of the few, if not the only heavyweight champion
กรรมการนับ 10 นะครับ ทำให้ ทาง
that never was afforded an opportunity to win the title back until tonight.
ผู้เชี่ยวชาญหลายคน นะครับที่เคยประมาทโฮ ลิฟิลด์ไว้แต่แรกว่า
It's almost a matter of course
เป็นแค่นักมวยรุ่นครุยเซเวทนะครับคงจะ
that if a heavyweight champion loses,
ไม่อาจที่จะ มา
he's going to get another crack.
น็อกนักมวย รุ่นเฮฟวีเวทแท้ๆนะครับ
But because of George's premature retirement after the fight with Jimmy Young, that never came to pass, and that's rather unique.
เรียกว่า แทบจะหมดสิ้นไป ทีเดียวคำครหาต่างๆนะครับ
I would
สำหรับราคาต่อ
say also that
รองนะครับ ก็เป็นการต่อรอง ของฝรั่ง
George Foreman is the only overweight boxer that has used his overweight
เป็นการ ต่อรอง ที่
as an advantage. Usually when a heavyweight becomes overweight, he's slow
แอตแลนติกซิตี้นะ ครับ ล่าสุดก็
and it's the end of a career.
ราคายืนพื้นให้
But George at 257, and he has fought
โฮลิฟิลด์เป็นต่อใน อัตรา 3-1 นอกจากนี้ก็ยังมีการ
as high as 263, 265, but at 257,
ตั้งราคาเสมอๆครับ เอา 4 ยกตลอดหรือ
it is to his advantage because if he wasn't so massive,
ไม่ตลอดคือว่ามวย คู่นี้จะเกิน 4 ยกหรือเปล่า
I think he could be in trouble.
นะครับ ซึ่งคนอเมริกาไปเล่น
His career would not have been rejuvenated like it has.
กันได้นะครับไปเล่นกันได้ตามบ่อนแต่คนไทยเล่นไม่ได้ครับ
Well, you know, George has used his weight in several ways.
ก็ 4 ยกตลอดหรือไม่ ตลอดก็
One, it's been a publicity gimmick,
ในราคาเสมอกัน
and his self-effacing humor
ก่อนหน้านี้ราคาก็แตกต่าง กันนะครับเคย
has allowed him to pull that off.
มีให้โฮลิฟิลด์ต่อ
And another thing is, he knows how to use his weight in the ring.
ถึง 4-1 ซึ่งล่าสุด ก็ลดลงมาซึ่งใน
He knows how to push guys around.
ราคา 4-1 นะครับขอเรียนให้ท่านผู้ชม ทราบว่า
And a lot of big fighters, they try to dance around, like Buster
ใน ระดับนี้นะครับฝรั่งถ้าต่อกัน ขนาดนี้แล้วถือ
Mathison against Joe Frazier.
เรียกได้ว่าเป็นมวยที่ห่างชั้นกันทีเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนี่
And even Buster Douglas against Holyfield
ฝรั่งอเมริกานี่จะไม่เล่นการพนัน
wasn't really using his weight. He was trying to be a boxer.
ใจถึง เหมือนเท่ากับคนเอเชีย
But George, he'll get in there, he'll lean on you, he'll muscle you around in the clinches.
เราโดยเฉพาะคนไทยนะ ครับ ก็เรียกว่าถ้าต่อห่างขนาดนี้กล้าต่อ มากขนาดนี้ก็แสดงว่า
So he is a fighter that is, let's face it, very big and perhaps not the Adonis
ต้องมั่นใจนะ ครับ แต่อย่างไรก็ดีโฟร์แมนนั้น
Certainly that Evander Holyfield is, but he's a fighter that knows how to use that weight to his best advantage.
ในวัย 42 ปีจริงอยู่ที่ว่าเขาอาจจะอืด อาดยืดยาด นะครับ แล้วก็ ตัวอ้วนกลมดิก
And George will have
แต่ทว่า สิ่งที่โฟร์แมนยังเหลืออยู่ในทุกวันนี้ก็คือ
some tape measuring
น้ำหนักหมัด
advantages tonight.
ที่ต่อยได้หนักหน่วง
He's taller by a couple of inches, and he's certainly bigger in girth and arms and chest and so forth.
รุนแรงทั้งสอง ข้าง เชื่อกัน ว่านะครับทุกวันนี้หมัดของโฟร์แมนก็ ยังไม่ได้เบาลงไปกว่าเมื่อ
But
17 ปี ก่อนที่เขาได้ครองตำแหน่งแชมป์โลกมาก่อนเลย
Holyfield is called the Bionic Champion because he has brought high-tech training
แล้วก็มีเกจิอาจารย์หลายคนนะครับอย่างเช่นแองเจโลดันดีอดีตเทรนเนอร์ของ
into boxing, and boxing is certainly needed.
ชูการ์เรย์ เลโอนาร์ดและก็มูฮัมหมัดอาลีนะครับ
There is Rudy Battle.
ก็ยังบอ กว่าในวันนี้นะครับ
Rudy Battle will referee the world title fight tonight.
โฮลีฟิลด์ มีสิทธิ์ที่จะโดนหมัดของโฟ ร์แมนร่วงลงไปนอนได้
He's a
ในทุก
veteran
เวลาของในช่วงยกแรกๆของ
referee
การชกนะครับ
who has done many big fights.
เนื่องจากว่าโฮลีฟิลด์นั้นไม่ได้มีสไตล์การชกที่พลิ้วตัวไปรอบๆเวที
And
ได้รวดเร็วเหมือนกับ
Rudy has an unenviable task because he
มูฮัมหมัดอาลี
looks about like a middleweight himself, and he has two awful big fellas, but I got a feeling he won't have to pry him apart too much.
นอกจากนี้ รารีโฮ มนะครับสิงห์ รถบรรทุก อดีตแชมป์เป็นโลกรุ่นเฮฟวีเวทผู้ยิ่งยงอีกรายหนึ่งนะครับ
They are still introducing
ก็ยังบอกว่า วันนี้โฟร์แมนจะต้องเป็น
celebrities in the audience, a lot of
ผู้ชนะน็อกโฮลีฟิลด์อย่างแน่นอน
movie stars here tonight,
ที่สุดนะครับเป็นทัศนะของรารีโฮมอดีตแชมป์โลก
professional athletes, and the crowd of
โดยโฮมส์ได้ให้เหตุผลว่า
18,000, 19,000
ในช่วงเวลานี้ โฟร์แมนยังสามารถที่จะต่อยมวยได้
loving every minute of it. The glitz and the color of
และ ตราบใดที่โฟร์ แมนต่อย
the jet setters are here tonight.
สามารถต่อยโดน เป้าหรือว่าโดนคู่ชกแล้วก็จะไม่มีใครที่จะสามารถทน
I think a lot of the fans that prefer to come to the fight rather than watch it on television,
ได้ นะครับ แล้วก็โฮลีฟิลด์ก็ไม่น่าที่จะทนหมัดของโฟร์แมน ได้เช่นเดียวกัน
that's part of the attraction for them. I saw
ส่วนทาง ด้านเกจิอาจารย์อีกกลุ่ม
a whole corridor full of the fans
หนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะชี้กัน ว่ายังไงซะโฟ
waiting for the celebrities to come in.
ร์แมนถึงจะ
When they came in, Mr.
หมัดหนักแต่ก็เรียกว่าหนักอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่มี
T, Joe Frazier, Kevin Costner's here.
คือไม่มีชั้นเชิงการชก
That's just almost as much of the event for them as the fight itself,
สังขาร ในวัย 42 ปีแล้วอย่างเก่งนะครับ 2-3 ยกก็คงจะหมด
to rub elbows with the big stars.
แรง แล้วก็จะต้องตกเป็นฝ่ายล่อ เป้านะครับโดนโฮลีฟิลด์ล่อเป้า
And there are foreign broadcasters here from all over the world,
เอาแน่ๆที เดียว แต่ถ้าว่าผลการชกจะ
along broadcast row from Britain,
เป็นอย่างไรนะครับ ในอีกไม่นานนะครับไม่อีกสักครู่นะครับ
Japan, Argentina,
ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบกัน
Sweden, many, many foreign broadcasters, and the fight
สำหรับเกร็ด ของมวยคู่
being pumped out over TVKO International Broadcasting.
นี้ก็ยังมีเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกนะครับ
At Atlantic City's Convention Hall, probably more well known to Americans
นอกจาก ความแตกต่างในด้าน น้ำหนัก แล้วก็เป็นความแตกต่างในด้านอายุ
as the home of
ซึ่งโฟร์ แมนนั้นแก่ที่สุดนะครับแก่กว่าโฮลี
the Miss America contest.
Yeah, well, a beautiful pair of legs isn't going to help you tonight.
ฟิลด์ถึง 14 ปี โฮลีฟิลด์ปัจจุบันเพิ่งจะ 28 เท่านั้นเอง แล้วก็
And it also has become the scene for many
อายุของโฟ ร์แมนนี้นะครับ ถ้าหากวันนี้เขา
world title fights in recent years,
สามารถเอาชนะ
close to 30 big title fights.
โฮลีฟิลด์ได้สำเร็จ เขาก็จะกลายเป็น
We recall the Tyson Spinks fight here,
นักมวย ที่เป็น แชมป์เป็นโลกอายุมากที่สุด
which set all kinds of records, and this one tonight should break those records.
ในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะครับ ตั้งแต่ไลท์ฟลายเวทลงมาจนถึงขึ้นมาจนถึงรุ่นเฮฟวี
And this building actually does have a history pre-casino.
เวทนะ ครับโฟร์แมนจะเป็นแชมป์เป็นโลกที่มีอายุแก่ที่สุด
Joey Giardello won the middleweight championship from Dick Tiger here a number of years ago.
คือ 42 ปีกับ 3 เดือน แล้วก็อีกประการหนึ่งคือก่อนหน้านี้ก็เคยมีนัก
And but when the casinos came to Atlantic City, boxing boomed.
มวยที่อายุ มากกว่าโฟร์แมนนะครับ ขึ้นชิงแชมป์โลกมาแล้วก็คืออาชิ มัวผู้ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเทรนเนอร์ของโฟร์แมนนั่นเอง
Before that, it was sort of a summer recreational thing during the season.
อาชิมัวเคยขึ้น
But there is a history here.
ชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับชิง กลับคืนหลังจากที่เขา
There was a very infamous fight here where Chuck Wepner got a decision over Ernie Terrell.
เสียไปก่อนหน้านี้ อาชิมัวขึ้นชิงแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทในขณะที่ วัยของเขาได้ถึง
So we've had the good and the bad,
42 ปีกับ 11 เดือนนะครับ แก่กับโฟร์
and a little bit of the ugly.
แมนในวันนี้ประมาณ 8 เดือน
You know, you mentioned Chuck Wepner.
แต่ทว่าอาชิมัว ชิงไม่สำเร็จ
Chuck Wepner fought George Foreman in August of '69.
นะครับ จึงได้แค่ทำสถิติผู้ท้าชิงที่แก่
It was
ที่สุดเท่านั้นเอง
only the fourth fight for George
แต่วันนี้โฟร์แมนจะ สามารถทำ
when he started his career, and he won
สถิติเป็นแชมป์โลกที่แก่ ที่สุดได้หรือเปล่า
on a KO in three.
แล้วก็คงจะ ได้ทราบกันอีกไม่นานนะครับ
Chuck Wepner went on to fight Muhammad Ali and Sonny Liston. And although he never came close to a title,
ก็ สัดส่วนช่วงชก ของโฮลิฟิลด์กับโฟร์ แมนนะครับ
he did not shirk anybody either.
เท่าที่ทราบมาส่วนสูงของโฟร์แมน
He fought them all.
ได้เปรียบโฮลิฟิลด์อยู่
Well, actually, Chuck Wepner is the answer to a trivia question.
2 นิ้ว โฟร์แมนนั้น
He is one of the three men to ever knock Muhammad Ali down.
สูง 6 ฟุต 4 นิ้วนะครับ ส่วนโฮลิฟิลด์ 6 ฟุต 2 นิ้ว
And how he did it was
แล้วก็
he stepped on his toe and hit him.
น้ำหนักตัวก็ทราบกันแล้วว่า
So
แตกต่างกันมากถึง
Chuck Wepner was quite a character, and
49 ปอนด์ นะครับ
he received a highly controversial decision over Ernie Terrell here a number of years ago in the same building,
ก็ เรียกว่า แต่อย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่โฮลิฟิ ลด์จะได้ชดเชย
right about in the spot where we're sitting.
มาก็คือความคล่องตัวและก็ความรวดเร็ว แล้วก็สำหรับค่าตัวของนัก
The Military Honor Guard
มวยทั้งคู่นะครับ
is in the ring, and we are moments away from the singing
ในวันนี้ โฮลิฟิลด์จะ ได้ค่าตัวเป็นเงินถึง 20 ล้านเหรียญสหรัฐ
of the national anthem.
นะครับ ก็คิด
The house is packed.
เป็นเงินไทยนะครับ 20 ล้านเหรียญสหรัฐก็บาท
A long-awaited fight.
หนึ่งก็ 26
Holyfield, his first defense,
เหรียญหนึ่งนะครับก็เท่ากับ 26 บาทไทย
and if he is victorious here tonight,
ก็ลองคูณดูก็แล้ว กันนะครับว่าเป็นจำนวนมหาศาลเท่าไหร่รู้สึกจะ
he wants to sign
ประมาณ 500 กว่าล้านเหรียญ 500 กว่าล้านบาทไทยนะครับ
Mike Tyson as soon as possible. That is the word from
ส่วน
Lou Duva.
โฟร์แมนนะ ครับได้ไป
Lou has said, hey, we will sign the former champion
12.5 ล้านเหรียญสหรัฐ
Tyson as quickly as possible.
ก็คิดเป็นเงินไทยแล้วก็คงจะร่วมๆ 300 กว่าล้าน
We're not going to duck anybody. And
บาทนะครับ
Holyfield has said, I want to fight all the top contenders, and I want to retire.
ก็เรียกว่าในวันนี้โฟร์แมนก็ได้ค่าตัวคุ้มค่าทีเดียวสำหรับนักมวยในวัย 42 ปีที่ comeback กลับมาชก ก็โฟร์แมนคงจะสมใจนะครับ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นแพ้หรือชนะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับโฟร์แมน
Now for
ก็ได้ประกาศ
the singing of
ไปเมื่อวันก่อนว่า ในวันนี้นะครับนอกจาก เงินจำนวน 12.5 ล้านเหรียญสหรัฐที่เขาจะนำลงไปจากเวทีแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกว่าก็คือตำแหน่งแชมเปี้ยนโลก ซึ่งเขาจะต้องนำมันกลับไปพร้อมกับตัวเขาให้ได้ ทางด้านโฮลิฟิลด์นั้นก็ได้บอกว่าเขานั้นก็เคารพนับถือในตัวของโฟร์แมนมานาน แล้วก็ไม่เคยประมาทแม้ว่าโฟร์แมนจะมีอายุถึง 42 ปี เขาบอกว่าโฮลิฟิลด์บอกว่าในวันนี้เขาได้มีการเตรียมตัวฝึกซ้อมมาอย่างดีที่สุด เพราะว่าเนื่องจากว่าเขานั้นคิดว่า นักมวยทุกคนในโลกนี้นั้นสามารถที่จะเอาชนะเขาได้ แต่ทว่าถ้าหากเขาได้เตรียมตัวฟิตซ้อมมาอย่างดีแล้วเขาก็ไม่วิตกกังวลอะไร นะครับ แล้วเขาก็ไม่คิดว่า เมื่อตัวเขาอยู่ในสภาพเต็มที่ 100% นะครับโฟร์แมนจะสามารถมาเอาชนะเขาได้ ทางด้านอาชิมัวนะครับ ซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของโฟร์แมนในวันนี้นะครับเขาบอกว่า โฟร์แมนนั้นจะเปรียบเสมือนกับช้างนะครับ ที่โฮลิฟิลด์จะต้องไปชนด้วย ซึ่งมันเหมือนกับว่าโฮลิฟิลด์จะไม่มีทางที่จะเอาชนะโฟร์แมนได้เลย แต่จะจริงอย่างที่อาชิมัวพูดหรือเปล่า ก็คงต้องรอสักครู่ นะครับ ในด้านสัดส่วนช่วงชกก็ย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะครับ ในด้านของช่วงชกโฟร์แมนนั้นช่วงชกยาว 79 นิ้วนะครับ ก็ได้เปรียบกับโฮลิฟิลด์เพียงแค่นิ้วครึ่งเท่านั้นโฮลิฟิลด์ยาว 77 นิ้วครึ่ง ก็ต่อไป คงจะเป็นเพลงชาติสหรัฐอเมริกาครับ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมฟังครับเพลงชาติของสหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่เพลงชาติสหรัฐนะครับ แต่ว่า นี่ไม่ใช่เพลงชาติสหรัฐนะครับ แต่ว่าเชิญนักร้องนะครับเรียกว่าสวยๆ4คนนะครับขึ้นมาร้องเพลง อยู่บนเวทีนี่คือมูฮัมหมัดอาลีครับ สิงห์จอมโมนะครับอดีตแชมเปี้ยนโลกผู้ยิ่งยงที่สุดของรุ่นเฮฟวีเวท อาลีนะครับอยู่ทางด้านขวามือนะครับยืนอยู่ข้างหลังนั่น อาลีนั้นเคยเอาชนะน็อกโฟร์แมนในยกที่8มาแล้วอย่างชนิดพลิกล็อกถล่มโลก ก็คนครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือโจฟราเซียครับ ก็เป็นอดีตแชมเปี้ยนโลกรุ่นเฮฟวีเวทเช่นเดียวกันแล้วก็ได้ถูกโฟร์แมนน็อกไปในยกที่2นะครับ ทั้งอาลีกับฟราเซียนี่ก็เคย ฟาดปากกันมาบนเวทีทั้งคู่วันนี้ก็มาพบกันบนเวทีครับมายืนบนเวทีเดียวกันอีกแต่ถ้าว่ามันสภาพแตกต่างจากเมื่อสมัย10 กว่าปีก่อน โดยสิ้นเชิงซะแล้ว อาลีนั้นทุกวันนี้นะครับโดนโรคนะครับที่เรียกว่าโรคพาร์กินสันซึ่งเป็นโรคที่ เกี่ยวกับอาการผิดปกติทางประสาท ทำให้เขาพูดไม่ถนัดนะครับพูดช้าพูดไม่ถนัดแล้วก็ยกแข้งยกขาได้ลำบาก ส่วนฟราเซียยังไม่โดนโรคเล่นงานครับยังไม่โดนโรค พาร์กินสันเล่นงาน ทั้งที่ความจริงแล้วครับสไตล์ของฟราเซียนี่เป็นสไตล์ลุยแหลก
A rather interesting rendition of the national anthem
ก็คงจะขณะนี้ก็คงจะรอคอยการ
before the capacity house of 19,000 people
เดินออกจากห้องพักขึ้นสู่เวทีของนักมวย
here at the Trump Plaza Hotel and Casino and Convention Hall
ทั้งคู่ การถ่ายทอดที่ท่านผู้ชมเห็น
in Atlantic City.
อยู่นี้ครับก็ ทางช่อง 7 สีนะ
We might mention in the ring,
ครับต้องขอขอบคุณทาง
and it's difficult to see at this time, but
หนังสือพิมพ์ สยามกีฬารายวันนะครับ
two former world champions,
ที่ ได้ให้ข้อมูลในการบรรยายในวันนี้มาอย่างดี
Joe Frazier and Muhammad Ali. There's Joe,
ครับโจฟราเซียครับสโมกกิ้งโจ
Smoking Joe Frazier from Philadelphia.
ฟราเซียครับอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท
He lost the title in January of 1973 to George Foreman.
สไตล์การชกดุดัน ครับเป็นมวยที่มีฮุกซ้ายที่เรียกว่าเป็น ฮุกซ้ายที่อาจจะดีที่สุด ของรุ่นเฮฟวีเวททีเดียว
And Joe is still in good shape. He looks like he could mix it up.
แล้วก็ นี่ก็อาลีครับ
And there's the great
เดินช้าๆ
heavyweight,
ท่าทาง ช้าๆอย่านึกว่าแกทำมาดสุขุมนะครับ
probably the greatest heavyweight of all time,
โดนโรคพาร์กินสันเล่นงานครับ
Muhammad Ali.
You know, Dick, we just passed the 20th anniversary of their great